ตั้งแต่ผมทำเพิงมานะครับ มันทำให้ผมรู้ว่าร้านไหนนิสัยเป็นยังไง ซึ่งจริงๆมันก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับ แต่รู้จากการพูดจากการกระทำรู้จากเหลี่ยมที่แสดงออกของแต่ละคนนะครับ จริงๆแล้วถามว่ามันก็ไม่แปลก เพราะว่าคนทุกคนก็อยากได้ผลประโยชน์จากสิ่งที่เราอยู่แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ทำอยู่เป็นรายได้ทั้งอาชีพทั้งเรื่องของการทำงานนะครับ แล้วยิ่งมาทำเพิงปุ๊บการคุยนะครับ การคุยการวิเคราะห์การตกลงกันว่าจะทำแบบไหนทำยังไงได้บ้าง แก้ไขยังไง เวลามันมีปัญหาจะแก้แบบไหนนะครับ มันทำให้เรารู้ว่าบางคนเนี่ยมีความรู้ก็จริง แต่ก็ไม่ได้มีปัญญาที่จะสร้างที่จะทำได้แต่ติงานคนอื่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ไม่แปลกนะครับ ไม่แปลก เพราะว่าทุกคนมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกนะครับ แบบรู้ไปทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องตัวเองบางทีนะครับ คือการทำงานมันก็จะมีผิดพลาดมีสมบูรณ์ มีบกพร่องมีอะไรไปหลาย ๆ อย่าง บางคนเนี่ยไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปสัมผัสนะครับ ได้แค่มองแล้วก็ติบางทีก็นั่งยิ้มในใจนะครับ คือแนวทางปฏิบัติอ่ะคนทำงานอะเวลาทำเนี่ยเขาก็ใช้ความรู้ความสามารถในการทำเนาะแต่คนติมันมองแล้วก็พิจารณาแล้วก็ติไปเรื่อย แล้วก็จินตนาการไป จริง ๆ แล้วไอ้พวกเนี้ย ส่วนใหญ่ก็ทำงานไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับ แต่รู้มากรู้ไปหมดนะครับ คือพอเรามาทำเราคลุกคลีกับร้านค้าเราจะรู้ว่าใครเนี่ยทำอะไรได้ศักยภาพเป็นขนาดไหน คนแกล้งโง่ก็มีคนอวดฉลาดก็มีนะครับ บางคนอมภูมิก็มี แต่พอเราอยู่จุดนี้เราจะดูออกว่าแต่ละคนเนี่ยคิดยังไงนะครับคำว่าน้ำใจบางคนเนี่ยนะฮะเดินเข้ามาดูปั๊บบ้างนิดๆหน่อยๆถามนู่นถามนี่เราก็พอรู้ว่าคนคนนั้นเป็นคนนิสัยยังไงนะครับ เอาง่ายๆ ใครที่เข้ามาหาผมมาถามนู่นนี่นั่นเกี่ยวเรื่องทำส่วนใหญ่เขาจะเป็นหลักในครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัว เป็นผู้นำของลูกน้องทีมงานส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าใครไม่สนใจเลย เดินลอยไปลอยมาแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ถามรายละเอียด คือการที่เข้ามามันจะได้ผลประโยชน์หลายเรื่องนะครับ แต่จริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้อยากให้เข้ามาหรอก ก็มันอาจจะเสียสมาธิ แต่ก็มาถามนิดๆหน่อยๆก็ได้ หรือมาดูนะครับ หลักๆมาดูว่าเขาทำยังไงพิจารณายังไง อย่างผมชอบดูเวลาเราเห็นใครทำใครสร้างใครอย่างทำอาหารทำกับข้าวการขายขายวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่นะครับ มันจะได้ประมาณเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่เราจะรู้เราจะดูออกพอเราอยู่กับตลาดมานานนะครับ พอเรามาทำงานตรงนี้ทำเพิงทำอะไรทำเอง คือเหมือนสร้างด้วยมือทุกกระเบียดนิ้วนะครับ เรารู้ปัญหาจะเจอปัญหาอะไรนะครับ คนที่ทำงานด้วยเนี่ยเขาจะติดขัดตรงไหนนะครับเราจะแก้ไขยังไง หาวิธีแก้ทำงานให้มันสะดวกขึ้น หาอุปกรณ์มาเพิ่มมาเสริมนะครับ สิ่งทุกอย่างมันจะทำให้เรารู้ว่าใครเนี่ย ที่ support และช่วยเหลือเราได้นะครับ ภายในตลาดเนี่ยมันจะมีไม่กี่คนหรอก บางคนเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้หวังผลประโยชน์หวังอะไรก็มีนะครับ แต่หวังก็ไม่แปลกนะครับ แต่หวังมากหวังน้อยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งบางคนก็หวังมากเกินไป นะครับ คืออยากได้ก็มีน้ำใจบ้างนะครับ ถามไถ่พูดคุยนะฮะแวะเวียนกันในตลาดเนี่ยนะครับ อยู่ใกล้กันก็ พยายามที่จะ support กันอย่าไปมีปัญหากันนะครับ พูดคุยกัน เพราะว่าอนาคตเราอยู่กับตลาดเนี่ย เราอยู่จุดนี้มันอยู่อีกนานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ รักกันสามัคคีกันนะครับ มีน้ำใจบ้างนิดหน่อย พอให้เป็นพิธี ถึงแม้ว่าจะเป็นการสวมหัวโขนแกล้งทำนะครับ แต่ถ้าทำแล้วมันรู้สึกดีแล้วก็สบายใจก็ควรจะทำ